ต้องบอกเลยนะครับว่าสร้างเสียงฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอทางช่อง 3 นะครับทางด้านของคุณสรยุทธ สุทัศนะจินดานะครับได้มีการเปิดตัวผู้ประกาศข่าวสาวน้องใหม่นะครับอย่างคุณเฟิร์นสุชาดานิ่มนวลอดีตผู้ประกาศข่าวจากช่อง PPTV นะครับที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวข่าว 3 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยได้มีการประเดิมด้วยการร่วมจัดรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอนะครับร่วมกับคุณสรยุทธซึ่งรับหน้าที่เฉพาะกิจแทนผู้ประกาศข่าวสาวสวยนะครับอย่างคุณไบร์ทพิชยทันเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยทางด้านของคุณสรยุทธนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับสาเหตุที่คุณเฟิร์นสุชาดานะครับได้มารับหน้าที่แทนคุณไบร์ทพิชยทันในครั้งนี้นะครับโดยระบุว่าน้องไบรท์มีอาการอาหารเป็นพิษแพ้ยาฆ่าเชื้อหลังจากเรื่องเล่าเช้านี้จึงส่งกลับบ้านไปแล้ววันนี้เลยเปิดตัวคุณเฟิร์นสุชาดาเนื่องจากช่อง 3 จะจัดทำรายการออนไลน์ตอนเย็นตั้งแต่ 3 พฤศจิกายนเป็นต้นไปแล้วเดี๋ยวปีใหม่จะขึ้นสู่หน้าจอช่อง 3 ซึ่งวันนี้เรียกตัวมากระทันหันเอามาช่วยก่อนขณะที่น้องไบรท์ต้องไปพักผ่อนร่างกายเพราะว่าแพ้ยาเลยดึงตัวน้องเฟิร์นมาแบบฉับพลันเดี๋ยวเจอกันแบบเต็มๆกับรายการทอล์กการเมืองตอนเย็นทางออนไลน์ช่อง 3 นั่นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับทางด้านของคุณเฟิร์นสุชาดาก็ได้มีการออกมาโพสต์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับระบุว่าตอนนี้เฟิร์นไม่ได้ทำรายการที่ PPTV แล้วเนื่องจากเฟิร์นกำลังขยับขยายไปทำงานข่าวในบทบาทใหม่ๆตลอดระยะเวลาเกือบ 5 ปีที่อยู่กับ PPTV เฟิร์นได้รับโอกาสให้ทำรายการดีๆของช่องโดยเฉพาะรายการทอล์กที่ได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่จริงๆและด้วยจังหวะเวลาและโอกาสใหม่ๆจึงมีงานข่าวอีกหลายอย่างที่เฟิร์นอยากขยับไปลองทำดูขอบคุณทุกการ support และการติดตามจากผู้ชมและแฟนรายการทุกท่าน ซึ่งทางนี้นะครับสำหรับประวัติของคุณเฟิร์นสุชาดานิ่มนวลนะครับปัจจุบันเธออายุ 35 ปีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับคณะนิเทศศาสตร์สาขาวารสารศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับด้วยเกรด 4.00 และนอกจากนี้นะครับยังได้จบการศึกษาระดับปริญญาโทนะครับจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับโดยเธอได้เริ่มทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวทันทีหลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีนะครับซึ่งเคยทำงานมาแล้วหลายช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นททบ 5 เนชั่นทีวีนะครับแล้วก็ PPTV ซึ่งเธอนะครับอยู่ที่ PPTV มาเกือบ 5 ปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพิ่งประกาศยุติบทบาทเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับด้วยเหตุผลที่ว่ากำลังขยับขยายไปทำงานข่าวในบทบาทใหม่ๆนั่นเองครับ และอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดนี้ทางด้านของคุณเฟิร์นสุชาดานะครับก็ได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวข่าวช่อง 3 นะครับโดยเธอจะประจำอยู่ในรายการออนไลน์ตอนเย็นตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปนะครับก่อนที่จะทำหน้าที่ผ่านจอทีวีอย่างเป็นทางการนะครับหลังปีใหม่ 2569 นี้นะครับแต่เนื่องด้วยคุณไบร์ทพิชยทันนะครับป่วยกระทันหันทางด้านของคุณสรยุทธนะครับจึงได้เรียกคุณเฟิร์นสุชาดามาทำหน้าที่แทนชั่วคราวนะครับในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ซึ่งผลตอบรับนะครับเรียกได้ว่าดีเกินคาดเลยทีเดียว แล้วก็มีหลากหลายเสียงนะครับที่บอกด้วยว่าเป็นเคมีที่ลงตัวอีกด้วยเลยทีเดียวครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์